สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะวันนี้ผมแสนดีนะครับ วันนี้เราจะมาลองดูวิธีการนำเนี่ยคลิประดับมาว่าจะเอาออกยังไงนี่แล้วบางท่านเอาออกมาเลยยังไง ดึงนะครับหรือว่าใช้ก็อย่างเราดูวิธีกันนะครับบางท่านเอาใช้ค้อนทุบใช้อะไรนะมาดูกันดูเป็นข้างครับหลุดแล้วบางคนทุบตรง เหนียวมากนะครับ ถ้าทุบตรงนี้เหนียว แต่ถ้าเราตะแคงข้าง จบเลยนะครับเป็นที่ง่ายๆนะการเอาคลิประดับการรู้เรื่องยากเหนียวน่าดู แต่ถ้าตอกข้างครับหลุดตอกข้างครับง่ายระดับก็เตรียมเตรียมปูเนี่ยเนี่ยเตรียมลงยาแนวได้เลยง่ายนะครับไม่ต้องตอกตรงนี้นะใช่ครับตอกข้างหลุดเรียบร้อยนะครับนี่ครับสรุปแล้วนะครับว่าการเอาคลิปของวัดระดับปูกระเบื้องเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะคือการตอกทางข้างๆนะครับยังไงก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับสู้ๆครับทุกท่านสวัสดีครับ